ค่ะ อันนี้เป็นเงาะนะคะ เงาะโรงเรียนค่ะ เดี๋ยวนะคะ เงาะโรงเรียนนะคะ เงาะภาษาอังกฤษเรียกว่า Rambutan Rambutan R A M B U T A N Rambutan เดี๋ยวลองมาแต่งประโยคนะคะ เงาะราคา ยี่สิบ บาท Rambutan price twenty baht per one kilogram หมายถึงเงาะกิโลละ ยี่สิบ บาทต่อ หนึ่ง กิโลนะคะ นั่นคือกิโลกรัมละ ยี่สิบ บาทนะคะ ค่ะ เดี๋ยวลองชิมดูนะคะ เงาะจะอร่อยมากขนาดไหน อือหือ รสชาติหวานมากเลยค่ะ อือหือ It's very good taste.